เธอครับเขามีเรื่องอยากถาม ถามเรื่อง คือเขาดูที่รักใช่ป่ะ แล้วเขาเห็นที่รักดู F1 คือดูมานานแล้วใช่ป่ะ ใช่ทำไมเหรอ ตั้งแต่คบกับคนเก่าเลยป่ะ รู้ไปทำไม ไม่มีประโยชน์หรอกมันผ่านมานานแล้ว เธอเล่าให้เขาฟังหน่อยเขาอยากรู้เฉยๆเขาไม่โกรธหรอก ไม่ต้องรู้หรอกจะรู้ไปทำไม มันก็คงเป็นช่วงเวลาดีๆอ่ะเนาะก็เลยไม่อยากเล่าให้ฟัง โอ้ก็เดี๋ยวเล่างอนนั่นนู่นนี่อีก ไม่งอนเขาสัญญา จริงๆอ่ะอยากรู้อะไรถามมาคนเก่าเชียร์ทีมอะไรอ่ะ อืม McLaren นะเออ McLaren แหละ ก็ที่เพิ่งแบบได้แชมป์ไปใช่ปะใช่ปีที่แล้วใช่ได้แชมป์ไป มันก็คือทีมเดียวกันกับที่เธอเชียร์ตอนนี้ไม่ใช่หรอ อืมทำไมอ่ะ <sighs> เป็นไรอ่ะเปล่า มันแค่เชียร์ทีมเดียวกันเฉยๆไม่มีอะไรเนี่ยตอนนี้เขาก็เชียร์กับเธอใช่ไหมล่ะ ไม่อยากเชียร์ McLaren แล้วอ่ะทำไมอ่ะแล้วจะไปเชียร์ทีมอะไรล่ะเขาอยากเชียร์ Ferrari เพราะก็แฟนเก่าเธอเชียร์ McLaren น่ะแค่เนี้ยทำไมไม่อยากมาเชียร์กับเขาหรอ คือนักขับเนี่ยเขาอยู่ทีม McLaren ไง มันก็ต้องเชียร์ McLaren เข้าใจไหมเนี่ย ก็เดี๋ยวเขาก็ย้ายมา Ferrari ปะคือมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นไงคือมันต้อง ยังคิดถึงอยู่ใช่ปะ คือนอริสเนี่ยมันอยู่ McLaren ใช่ไหมเขาก็ต้องเชียร์ McLaren เพราะว่านอริสมันอยู่อยากฟังแล้วอ่ะ โอ้เธอแล้ว Ferrari มันไม่ดีตรงไหนอ่ะ ที่รักไม่ต้องมาจับ กูอยากตาย